สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นะครับนำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ เกมที่ ยี่สิบสี่ ของฤดูกาลนะครับ ลิเวอร์พูลครับเล่นที่แอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ลิเวอร์พูลณตอนนี้นะครับก็ยังเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับ มี หกสิบ คะแนนนะครับ ส่วนทางเลสเตอร์เองเนี่ยอยู่ที่ เก้า นะครับ มี สามสิบเอ็ด คะแนนนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ทั้งสองทีมไม่ได้ลงสนามนะครับ มันเป็นศึก เอฟ เอ ครับ ซึ่งทั้งสองทีมตกรอบไปแล้วนะครับ นี่คือรายชื่อ สิบ ตัวจริงของฝั่งลิเวอร์พูลครับ ผู้รักษาประตูเป็นอาริซงเบเกอร์ แผงหลังก็จะมีแอนดรูโรเบอร์สัน เฟอร์จิลฟานได เวมาติฟ ฟาบินโยครับ กองกลางเป็นเฮนเดอร์สันคู่กับไวนาดุม ตัวรุกใช้มาเน่ ชาคิรี ฟิมิโน และหน้าเป้าเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ส่วนเลสเตอร์นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นแคสเปอร์ชไมเคิล แผงหลังก็จะมีแฮร์รี่แม็กควาย จอห์นนี่แวนส์ คริสเตียนฟุก ริคาโด เปเรร่า ตรงกลางเป็นเอ็นดีดี อันเดอร์ซิลบา มาร์ค อัลเบรตัน เดวไรเกร แอนดี้คิง และหน้าเป้าเป็นเจมี่วาร์ดี้นะครับ เกมเริ่มครับครึ่งแรก ฟิมิโนให้มาชาคิรี ชาคิรีดีดปาที่ซาร่าจับได้ โอ้โห เกือบจะเป็นสัมผัสแรกแล้วได้ประตูครับ มูฮัมเหม็ดซาร่า โอ้โห ดูกันอีกครั้งครับ ฟิมิโนให้ชาคิรี ดีดยกมาให้ซาร่าครับ ปาด้วยขวาครับ แม่บอลหลุดกรอบออกไป ทั้งสองทีมถือว่าได้พักสิบวันเลยนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ไม่มีแข่ง เอฟ เอ ครับ พูดถึงลิเวอร์พูลเกมนัดก่อนนี่ โอ้โห ถือว่าเหนื่อยนะครับ เพราะว่าเล่นในบ้านตัวเองก็จริงแต่ว่าเฉือนชนะคริสตัลพาเลซ สี่ประตูต่อสามนี่ ถือว่าเสียในแอนฟิลด์ถึงสามประตูนะครับ ซาร่าให้มาที่ชาคิรีบอลอยู่ที่ฟิมิโน ฟิมิโนเปิดยัดเข้าไปครับ ติด เอ็น ดี ดี ซาร่าให้มามาเน่ ชาคีไหลมา อุ้ย มาเน่โอกาสทองครับ แล้วก็ไม่พลาดครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำครับ โอ้ ต้องบอกว่าไม่กี่นาทีครับ โอ้ ครึ่งแรก เปิดฉากมาไม่กี่นาทีแล้วได้ประตูขึ้นนำนะครับ เป็นซาโดมาเน่ที่แปรลูกนี้เข้าไปครับ เดี๋ยวเราดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมเคลียร์บอลดูโอ้ต้องชมซาร่าอีกแล้วครับ ชาคิรี่แปะมามาเนี่ยครับ นี่ครับ โอ้โหคือ ทั้งแนวรับทั้งประตูเองก็หลงแหละครับ ได้เฮก่อนครับ The Kop เดี๋ยวพูขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับ เก้านาที คิงให้มาที่คริสเตียนฟุกวางมาวางที่จับได้โอ้โหมัน แตะไม่เต็มเท้าครับ อลิซงวางไปที่โรเบอร์สัน เฮนเดอร์สันครับให้มาที่ชาคีรี ฟาบินโย ก็ ก่อนหน้านั้นนี่เขาเจ็บนะครับแต่ว่า ข่าวก็ให้ออกมาสัมภาษณ์ว่า เขาออกมาสัมภาษณ์เองนะครับว่า เอ่อเกมที่เจอเลสเตอร์เขาก็ลงได้ก็เกมนี้ก็ได้ลงนะครับฟาบินโย ของจริงจะได้ลงหรือเปล่าดูกันอีกทีนะฮะ เพราะว่าอย่างที่หลายท่านทราบกันดีครับ แนวรับของลิเวอร์พูลนี่กองหลังเจ็บ แทบเรียกว่าโอ้โหไม่รู้จะใช้ใครอะครับ วาร์ดี้ให้ที่คริสเตียนฟุก เอาไบรตันวางไปติดฟาบินโยฟุกยังไม่ออกครับ ตวัดมาเอาไบรตัน แล้วซัดไกลครับทางด้าน เอ็น ดี ดี ครับ ไปเข้ามืออลิซงเบเกอร์ แขม รองกับกัปตันทีมครับเจมส์มิลเนอร์ก็ติดโทษแบนด้วยนะครับ นัดที่เจอพาเลตก็โดนใบแดงนะครับเป็นเหลืองแดงนะครับ คิง โดนไวนาดุมตัดได้บอลอยู่ที่ซาร่า บอลฉลับมาเอดิดี้คืนกลับไปคิงไหลมาบาร์ดี้ เดวไรเกร คิง เอดีดีติดเฮเดอร์สันอาครับทางด้านลิเวอร์พูลจะได้สวนครับ ซาร่า ซาร่าไหลขวาโอ้มีพื้นที่แต่ ได้ครับน้ำหนักได้ชาคิรีชาคิรีแล้วไหลเรียกเข้าไป แม่ไม่แม่นเท่าไหร่ครับแต่ลิเวอร์พูล ยังครองบอลเอา เราโดนตัดได้อะครับเดวไรเกร เกร ขึ้นไม่ได้ครับโอ้โห มาแพ็ค ทันนะครับโอ้โหอย่างแน่นเลย ยังได้อยู่ครับเลสเตอร์แอดดี้คิงบอลติดมานี่เฮนเดอร์สันให้ที่ซาร่าอ่ะครับซาร่าซาร่าไหลมาที่ฟิมิโนฟิมิโน เลือกอย่างไรฟิมิโนไปเองแล้วไหลมาที่ซาร่าซาร่าโดนแม็กควายเขี่ยนิดนึงครับโอ้โหแล้ว เคลียร์ทิ้งออกไปครับเป็นลูกทุ่มของ ลิเวอร์พูล ฟาบินโญทุ่มมาครับ ฟิมิโน ฟาบินโญไหลให้ซาร่า ซาร่า อุ้ย ไปได้ ซาร่า ซ้าย สองศูนย์ เลยครับ โอ้ โอ้ ทำประตูต่อเนื่องครับ โมฮัมเหม็ดซาร่าครับ โอ้โห ประตูที่ สิบเจ็ด ครับ ของโมฮัมเหม็ดซาร่าในฤดูกาลนี้ครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นดาวซันโว เดี่ยวๆเลยนะครับ โอ้โห สองศูนย์ ครับ ลิเวอร์พูล ฟาบินโญให้ซาร่านะครับ โอ้โห ซาร่า พยายาม หา ช่องลากเข้าไปเองนะครับ โอ้ แล้วก็ ทำได้ครับ ฤดูกาลที่แล้วนี่ ซาร่าก็ ยิงเลสเตอร์คนเดียวนะครับ ที่แอนฟิลด์ สองประตูนะครับ เกมนั้นเจอกันในช่วง เป็นช่วงเดือนธันวาคมครับ เป็นช่วง Boxing Day นะครับ เกมนั้นลิเวอร์พูลชนะเลสเตอร์ สองหนึ่ง แต่เกมนี้ลิเวอร์พูลนำไปแล้วนะครับ สองศูนย์ เกมนั้นน่ะโดนนำก่อนด้วยนะครับ ฤดูกาลที่แล้ว เกรให้มาที่เปเรล่า เปเรล่า นี่มานี่มา เปเรล่าไปได้ครับ อ้าว แต่ว่าคือ พื้นที่ไม่เหลือแล้วครับ มาบอลออกข้างไป ไวนาดุมให้มาที่ฟิมิโน โรเบอร์สัน โอ้โห ฟาวแน่นอนครับวันนี้ โอ้ ผู้ตัดสินเรียกแล้วครับ จะแจกไหม โอ้โห โดนหัวครับ วาดี โอ้โห จังหวะที่ โรเบอร์สันไป โอ้โห สไลด์ครับ อ่า ฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับ โยนมาแล้วได้โขก โอ้โห ไปเข้ามือชไมเคิลครับ ลูกโมงของ โรเบโต ฟิมิโน่นะครับ อันเดียซิลบา เดี๋ยวไรเกรให้ที่ซิลบา เอ็น ดี ดี คิง อ้าว จับบอลลั่นแล้วก็ จบครึ่งแรกด้วยจังหวะนี้แหละครับ ลิเวอร์พูลครับนำเลสเตอร์ซิตี้นะครับ สองประตูต่อศูนย์นะครับ ชมครึ่งหลังกันต่อครับ เลสเตอร์กับลิเวอร์พูลนะครับ ครึ่งแรกเป็น เจ้าถิ่นลิเวอร์พูลนะครับนำอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับ ฟาบินโญให้มาที่มาเน่ มาเน่ไหลมาที่ซาร่าแม่ไม่ถึงทางด้านฟิมิโน่นะครับ เดวไรเกร ชาคิรีมาครับ โรเบอร์สัน ชาคิรีให้มาที่ โรเบอร์สันนะครับสกูเป็นฟิมิโน่ให้ และโดนเปเรร่าตัดได้บอลยังไม่ออกนะครับ เปเรร่าให้มาเดวไรเกร อันเดียซิลวา เกร วาดี้ วาดี้จิ้มต่อ เปเรร่า เปเรร่า ให้วาดี้มาติฟโอ้โหถือว่าทำได้ดีครับ ฟิมิโน่ให้ซาร่าแต่กลับมาที่ฟิมิโน่ ฟิมิโน่บอลฉลับนิดหนึ่งเอ็นดีดีตัดได้ให้ที่มาร์คอัลเบรตัน อัลเบรตัน อ้าวจ่ายโอ้โห จ่ายไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ครับเลสเตอร์วันนี้ เปเรร่า แม็กควาย นี่ครับโอ้โหเฮนเดอร์สันดักได้ซาร่าไปไม่ได้เหมือนกันครับ แล้วเลสเตอร์จะสวน โอคาซากิโดนมาเน่ปั๊มมา ฟิมิโน่ให้มาเน่ ให้มาซาร่า มานาดุมเฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันไหลมาซาร่าฟาบินโย มาเน่บอลฉลับมาแล้วแหมบอล ลึกไปถึงชไมโค อัลไบรตัน ถือว่าเป็น ฤดูกาลที่ลิเวอร์พูล เข้าใกล้ แชมป์ พรีเมียร์ลีก ขึ้นไปทุกทีแหละครับ โอ้วาร์ดี้ฟาวครับจังหวะนี้ ใบเหลืองแล้วครับโอ้โห ถือว่าเตือนไปแล้วนะครับวาร์ดี้ ฤดูกาลครั้งล่าสุดที่ ลิเวอร์พูลเข้า เข้าใกล้แชมป์นะครับก็ต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นะครับ อินินาโชครับลงไปเทนเดไบรเกรครับ ของฝั่งเลสเตอร์ แต่ปีนี้เป็นอีกปีที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสลุ้นครับโรเบร์ตสันให้ไปไม่ได้ครับ วาร์ดี้ วาร์ดี้โดนเฮนเดอร์สันเบียดแล้วเอาบอลกลับไปได้ เพื่อนร่วมทีมชาติครับ เฮนเดอร์สันกับบาร์ดี้ชาคิรี ไหลให้ที่โรเบอร์สันชาคิรีให้มาที่โรเบอร์สันฟิมิโนแตะมาแล้วโอ้โหแม็กควายโอ้โหเกือบไปครับแม่เกือบจะสกัดเข้าประตูตัวเองครับ แม่เหมือนจะไม่รู้กันกับชไมเคิลนะครับแล้วลิเวอร์พูลได้อยู่ครับซาร่าให้มามานี่ล้มลงไปซาร่าไปแล้ว แม่สุดท้ายก็ไม่ได้จบครับ ซาร่า อันเดอร์ซิลบาคืนกลับไปที่แม็กควาย โอคาซากิครับ เอ็น ดี ดี กำลังเข้าสู่ช่วง สิบ นาทีสุดท้ายแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลนำอยู่ สองศูนย์ ครับฟิมิโน ออกซ้ายมาที่โรเบอร์สัน โรเบอร์สันไหลให้ฟิมิโนแต่ไม่ถึงครับโดนดักโดยเปเรร่า เอ็นดีดี โอคาซากิ ยกมาที่ทางอินินาโชแม่ก็ ไม่ผ่านโรเบอร์สันครับแม่มาเร็วเหลือเกิน ฟาบินโย เฮนเดอร์สัน มาเน่ให้ที่ฟาบินโยเซโดมาเน่ ฟาบินโย อ้าวแต่สุดท้ายไปไม่ได้ครับโอคาซากิ แม่เลสเตอร์ คือ สองศูนย์ นี่ ถ้าตีไข่แตกได้ยังมีโอกาสนะครับที่จะ ลุ้นแบ่งแต้มได้ อันเดอร์ซิลบา บอลติดชาคีรีให้มาที่ไวนาดุม ฟิมิโน ฟิมิโน แม่ ไปไม่ได้ครับโอ้โหช้าไปหน่อย โอคาซากิ ผู้ตัดสินโอเป่าเลยครับโอ้โห อ่าลิเวอร์พูลครับเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้สองประตูต่อศูนย์ครับ สองประตูที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นในครึ่งแรกครับ ซาร่ากับมาเน่ ผลลัพธ์ประตูนะครับ ก็ของจริงนะครับ คืนวันพุธนะครับ วันพุธ ก็สัปดาห์ที่จะถึงนี่แหละครับ ก็ เวลาตีสามนะครับทาง บีนสปอร์ต หนึ่งนะครับ ดูว่าลิเวอร์พูลจะยัง ร้อนแรงต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ เนาะ แฟน The Kop ก็ให้กำลังใจกันนะครับ อันนี้เป็นลูก ประตูขึ้นนำของลิเวอร์พูลครับจากซาดิโอมาเน่ครับ ชาคิรีแอสซิสต์ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใส่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เนาะ ถ้าพลาดประการใดก็ ขออภัย ทุกๆท่านด้วยนะครับ อ่าครับผมต้องลา ทุกท่านไปแล้วนะครับผมก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แหมย้ำอีกรอบ <laughs> ก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ